ไอ้เท้งนะฮะ ไอ้พรรคประชาชนเนี่ยนะฮะ คือหมาหัวเน่านะท่านผู้ชมนะ เออมันบอกว่าต่อไปนะเราสามารถร่วมกับทุกพรรค ไม่มีข้ออ้างแล้วนะเราไม่ได้แก้หนึ่งหนึ่งสองแล้วนะ เออ โอ้โห ถามไปถามพรรคอื่นเขาหรือยังว่าเขาอยากจะร่วมด้วยไหม <laughs> นะไปถามพรรคอื่นหรือยังว่าเขาอยากจะร่วมด้วยไหม ร่วมหัวจมท้ายกับไอ้พรรคล้มล้างเนี่ยเขาอยากจะร่วมด้วยไหม เออ นะครับอยากจะเป็นรัฐบาลมากนะตอนแรกตอนแรกบอกอะไรนะบอกเราจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเราจะเราจะได้สามร้อยกว่าเสียงว่าอย่างนั้น โอ้โหแล้วตอนนี้บอกเราร่วมกับเราร่วมได้นะเราร่วมกับทุกพรรคได้นะมีลุงมีเรานะตอนเนี้ย เออ นะร่วมได้หมดเลยนะถ้าใครอยากจะร่วมก็ร่วมนะ ใครอยากจะร่วมถามไปถามพรรคลุงพีรพันธ์นะไปถามเสี่ยหนูนะเออไปถามเพื่อไทยนะ เขาอยากจะร่วมไหม เออเขามีแต่สังคมรังเกียจไอ้พรรคเนี่ยพรรคเป็นหมาหัวเน่าอ่ะ นะครับ เออ นะ ใครเขาอยากจะร่วมด้วยนะ โอ้โหด่าเขาไว้ทุกพรรคเลยอ่ะนะโดยเฉพาะไอ้ด้อมส้มเนี่ยนะฮะด่าอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะโอ้ย ตัวดีเลยนะด่าเขา ด่าทุกพรรคเลย นะครับ เออ แล้วถ้าเกิดว่าเขาร่วมจริงๆมันจะทำหน้ายังไงพอด้อมส้มมึงจะทำหน้ายังไงวะ อ๋อมาเลยค่ะฝ่ายอนุรักษ์นิยมมาเลยค่ะ ฮะมึงไม่มึงไม่อนุรักษ์มึงไม่ไอ้นี่แล้วเหรอ ฮะ มึงไม่โทรหาปีดีแล้วเหรอ เออ โอ้โห <laughs> นะจะขำกิ้งเลยนะถ้าเกิดเขามาร่วมจริงอะนะไอ้พวกด้อมส้มมึงจะทำหน้ายังไงวะไปด่าเขาอะไรนะแป้งมั่งแหละนะด่าเขาเป็นลุงไดโนเสาร์บ้างแหละนะ เออถ้าเกิดเขามาร่วมกันร่วมกับมึงจริงๆอ่ะนะเขามึงจะทำหน้ายังไงวะ เออไปด่าเขาเป็นพวกล้าหลังไม่อยากพัฒนา นะ ด่าสารพัด เออ นะครับ โอ้โห ด่าลุงอะไรนะ ลุง ลุงตู่แปดเก้าปีไม่พัฒนาอะไรเงี้ยด่าเขาไปซะเยอะ ตอนนี้ก็โอ้โหขอร่วมหน่อยนะขอร่วมหน่อยนะ โอ้ยใครเขาอยากจะร่วมด้วย นะครับเออสมัยหน้าก็เตรียมศูนย์พันเลยพรรคส้มนะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดือนเนี้ยเดือนเนี้ยแหละนะเขาจะตัดสิทธิ์ไอ้สี่สิบสี่สสแล้วเนี่ย เออมันจะเหลือสักกี่คนว่าสสมึงอะนะ เออ นะครับ มึงจะเหลือสักถึงสิบคนหรือเปล่า นะ เออ ต่อให้ไอ้พิธามาช่วยหาเสียงต่อให้ใครมาช่วยเสียง มึงก็ แพ้หมดอ่ะ ไอ้สสเนี่ยส้มนะ เออตัวจี๊ดๆตัวเด็ดๆมึงอ่ะนะ เดี๋ยวโดนหมด นะครับ สมัยหน้ามึงเตรียมศูนย์พันได้แล้วไอ้ส้มเอ้ย นะ เออ ไม่มีใครเขาอยากจะเอาด้วยหรอกนะครับ เออ ไม่มีใครก็อยากจะจับมือด้วยหรอกนะไอ้พรรคส้มเนี่ยนะฮะ เออพรรคตบัดสัตว์ของแท้นะฮะ แหม ตอนแรกก็หยิ่งทะนงแหมฉันจะได้สามร้อยเสียงฉันจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียว แลนสไลด์ทั้งแผ่นดิน <laughs> ตอนนี้บอกว่าเขาจับมือกับใครก็ได้จับมือกับใครก็ได้ว่างั้น เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ